สวัสดีค่ะ พบกับพี่ตุ๊กอีซูซุบ้านเก่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ตุ๊กประจำการอยู่ที่โลตัสพลัสมอลนะคะ ทีมงานอีซูซุบ้านเก่าของเราจะประจำการอยู่ที่โลตัสพลัสมอลจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ แวะมาซื้อของนะคะ หรือว่าอยากจะดูรถชมโปรโมชั่นต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาที่บูธโลตัสพลัสมอลเราได้เลยนะคะ เราจะอยู่จนถึงสองทุ่มเลยนะคะ เราเอารถ Mu X นะคะ Mu X Ultimate นะคะ มาโชว์ในบูธนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทจ้า ขาวมุกค่ะ ขายดีมาก แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็น V-Cross นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากชมรายละเอียดรุ่นไหนนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมงานบ้านเก่ายินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ สามารถเช็คโปรให้ได้ทุกๆรุ่นเลยนะคะ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนยังไม่ได้จองรถนะคะ อาจจะได้รถไม่ทันสงกรานต์แล้วนะคะ รีบๆหน่อยนะคะ ใครทำเรื่องก่อนจองก่อน ไฟแนนซ์ผ่านก่อน ได้รถก่อนเลยจ้า มิวเอ็กซ์ ของเรานะคะ สวยงามมาก หรูหราอลังการมากเลยนะคะ เข้ามาชมได้เลยนะคะ รับรองว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆ ให้ลูกค้าทุกท่านที่มาเยี่ยมชมในบูธแน่นอนค่ะ กล้าการันตีเลยว่าจองในบูธโลตัสได้ส่วนลดพิเศษมากกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากลูกค้านะคะทุกคนนะคะ เอฟ ซี แฟนเพจพี่ตุ๊กนะคะ ติดตามเพจพี่ตุ๊กนะคะ โปรอีซูซุสุดคุ้ม เซลตุ๊กบ้านเก่าด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาหาตุ๊กนะคะที่โลตัสพลัสมอลนะคะ อยู่ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมจ้า ยังไงก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ